สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาพบกันในวันจันทร์นะครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ อ่าฟุตบอลวันจันทร์อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็มีลีกชั้นนำที่น่าสนใจอยู่นะครับ หลักๆจะมีลาลิกาสเปนหนึ่งคู่นะที่ผมจะมา วิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปคือจะเน้นที่ลาลิกาสเปนก็จะเป็นคิวของ อ่าทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนานะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับ ราโยบาเยกาโนนะครับ บาร์เซโลนาครับชนะมาสามเกมติดต่อกันจากทุกรายการแล้วก็ ไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด เกมรวดนะครับจากทุกถ้วยก็ ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับเกมล่าสุดนะครับเพิ่งจะถล่มเซบีย่าไป สี่หนึ่ง นะครับตอนนี้อยู่อันดับสาม มี สี่สิบแปด คะแนนจาก ยี่สิบสาม เกมนะครับ วันนี้นะครับถ้าพวกเขาชนะได้ก็จะขึ้นไปจ่าฝูงนะครับโดยการมีแต้ม เท่ากับ มาดริดนะครับแต่ว่าเรื่องของ head to head เนี่ย จะ คมกว่า นะครับผม ส่วนลาโยนะครับก็ผลงานดีไม่เบาเหมือนกันนะในชั่วโมงนี้นะครับปัจจุบันอยู่อันดับหกเลย นะครับ มี การชนะมาสามเกมรวดแล้วก็ตอนนี้มีสามสิบห้าคะแนน ถ้าเกิดชนะได้วันนี้ก็จะทิ้งมายอร์ก้าอันดับเจ็ดไปเป็น อ่าสี่คะแนนแล้วก็ตามหลังเบียริวอันดับห้าอยู่แค่สามแต้มก็ถือว่าเป็นเกมที่ มีความสำคัญต่อทั้งคู่มากๆนะครับ สถิติการพบที่ผ่านมาเนี่ยการเจอกันนะต้องบอกว่าบาร์ซ่าคมกว่า นะครับคือช่วงก่อนๆช่วงสัก สองสาม ปีก่อนนะบาร์ซ่าไม่ชนะเลยนะเพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ผลงานไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าพอ มาในช่วงหลังเนี่ย สามเกมหลังสุดที่เจอกันบาร์ซ่าไม่แพ้เลยนะแล้วก็สองเกมหลังชนะได้ทั้งหมดเลยทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นงานที่ อ่าไม่ง่ายนะเพราะว่าราโยก็ผลงานค่อนข้างจะ โอเคอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าชั่วโมงนี้บาร์ซ่าก็กำลังโหดนะเกมรุกดุดันจากการมีลาฟินยา นะครับมีเลวานดอฟสกี้มีลามินยาเมาแล้วก็วันนี้ทุกคน พร้อมที่จะลงสนามด้วยนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ สร้างโอกาสได้ มากกว่าแล้วก็ครองเกมได้มากกว่าแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้โอกาสเก็บสามได้ของบาร์ซ่าเนี่ยก็จะบอกว่ามีโอกาสมากกว่านะ ส่วนจะยิงได้เยอะแค่ไหนอันนี้ก็ ต้องลุ้นกันนะเพราะว่าราโยก็ผลงานดีแล้วก็เหนียวแน่นแต่ผมคิดว่าด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยสามแนวรุกของบาร์ซ่ากำลังโหดเลยผมคิดว่าเกมนี้ก็ มีโอกาสที่จะชนะขาดได้แต่ก็อาจจะเสียประตูเหมือนกันผมทายสกอร์เล่นๆแล้วกันนะคิดว่าน่าจะ สามหนึ่ง นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งผมแถมให้นะไปดูที่ฟุตบอลตุรกีแล้วกันนะครับก็ เป็นลีเซสปอร์เจอกับกาลาตาสลายนะครับ กาลาตาสลายนี่เพิ่งจะเตะฟุตบอล อ่ายูโรปาลีกมานะครับแล้วก็แพ้อักมาไป สี่หนึ่ง ในเกมแรกนะครับก็มีโอกาสแก้ตัวอยู่นะในอีกสามวันข้างหน้า นะครับเพราะว่าจะได้เล่นในบ้านตัวเองแต่ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ มาพูดถึงเกมนี้กันก่อนแล้วกันนะก็คือจริงๆเจอกับลีเซสปอร์เนี่ยผลงานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่า อ่าชนะบ้างแพ้บ้าง ส่วนใหญ่ชนะไปทางแพ้นะครับ แล้วก็ที่เป็นปัญหาเลยคือเรื่องของเกมรับของเจ้าบ้านนะครับ การันตีว่าเสียประตูแทบทุกเกมนะคือเก้าเกมหลังสุดเสียทุกเกมแล้วก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยเสียยังต่ำสองลูกทุกเกมนะครับ วันนี้ต้องมาเจอกับกาลาตาสลายที่ต้องบอกว่าเกมรุกดูดีเลยนะกับการมีนักเตะอย่าง อ่าอาโบโลโมราต้าที่มาใหม่แล้วก็วิตเตอร์โอซิมเฮน มีพวกดิสเมอร์เทนตัวเก่าเป็นตัวปั้นเกมนะผมคิดว่าเกมนี้ก็ น่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่า วันนี้เนี่ยอาจจะมีการ rotation เพราะว่า เตะวันจันทร์แล้วก็พักอังคารพุธพฤหัสต้องเตะยูโรปาลีกอีกนะครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะใช้การ rotation อยู่เหมือนกัน ผมมองว่าถึงชนะเกมนี้ก็อาจจะไม่ขาดนะอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะหืดจับด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าให้ฟันธงผมคิดว่าสกอร์อาจจะแค่เฉือนๆอาจจะเป็นกาลาชนะ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นสองบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ